ย่อมือน้อมจอมมิ่งพระสัมมาศาสดาโคดมไตรแก้ว นมัสการผู้พันแผ่วแววนินยังกะมอมวันทนังปะทัมพร้อมมาส่งน้อมเพิงหา วันนา มาลาความครบสิ่งทั้งสามใส่เฮืองงามครบกระบวนกาล นำนบไหวใจเข้าทั้งพ่อแม่และคุณเอื้อเอื้อได้บัดใหญ่มา ก่อนเยอ จังว่าสาธุเด้อครูบาผู้สอนสั่ง นี่แล้ว ให้มาเลื่อมปัญญาแก้วแววยังเกิงสี สะทอน มิ่งอมรเบิกฟ้าแจ้งส่องให้มองเห็นอย่ามีจองเว้นเข็นมาในขานยาน จักรวาลแสกสิวเที่ยวโลกาพื้นแผ่นสิบหกแดนแผ่นฟ้าให้มาคุ้มเหลื่อมเงา จังมาวอนถึงเจ้าสิบห้าเงาโลกลุ่มสิบสี่พุ่มแผ่นไตให้มาได้หักษา เดียทอน พุทโธพุทธัง ไขนะโมไขอนุภาพ ขอให้หาบดังหนากองไส้ ขอให้ใสงามดีอองตอง ขอให้ซ่องสอดขอปัญหา สาธุเด้ออินท่านางแทน แก้วจันทร์ทั้งสามอารามวิเศษเกตแก้วจุฬา เทวดาอินพรหมพำพร้อม ฝูงคามีใจอ่อนน้อมขอไหว้ทุกองค์ มีใจจงขอให้เห็นทุกศาสตร์อย่าได้ประมาทคุณแก้วทั้งสาม ขอให้ปัญญากาเลือดล่ำเหมือนแม่น้ำใหญ่แสนวัง โอมสหาสหายะ
บาดนี้ ยอ สวัสดีน้อมในธรรมพุทธบาทคุณพยกกวงเก่าผู้ลือลำยอดยาน ข้าจะไขความต้านกุนทะแลงแป้งกาว ขออย่ามีสิ่งเศร้า ที่หอนให้ลำดวน ขอพระสู้เสริมคำในธรรมเยี่ยมสอง สิทธิเดชลือกองความข้าบัดว่าก่อน เพื่อนี้ข้าจับก้าวแถลงเบื้องหน้าข้าทั้งเก่า ผู้ทรงเนาแห่งไต บาดาลดาวสิเล่าจา ฤทธิเดชแห่งกาบารมีสีหง ขจรทั่วเขตกรุง ข้ามลาวาสา ลือ คือพญานาคเจ้าของเมืองไต้ลุม ซุ่มแสงเสือกะเหลือลำของงามหู คิงกำกะโสภาปานแต้มมาแซมเครื่องเอคิงกายนวลสะอาดบัวละบาทคงไว้ผาไทยเรื่องต่อธรรม คอยสู่คำคงคู่ศาสนาองค์พญานาค สาลือทั้งเก่า กล่าวถึงเจ้าอนันตนาคราชผู้องอาจแต่เขามิงเอาพระราชา ของเมืองราชฐานดินบาดาลบริวารฝูงกะมากมายหลายล้นตนยาวยืนพันผืนผงโลกมหาโศกใสลำหนาวกำบาดาลองค์พญาทานมุจลินจอมมิ่งลิงลำเรื่องของเบื้องศาสนาปัญญาเรื่องปาดเปลืองชัยชาญเจ็ดเสียนแพ้พังพานป้องฝนพุทโธทานองค์ผู้ทรงนั้นผู้โสภาพันพองสองใสเหลี่ยมงามลำเกิงเน้นเส้นไปเบื้องมาเพ้นเรื่องของธรรมอุดมสำลานสีเป็นมุนีดวงแก้วล้วนเทิดแพ้วสีสุโธองค์ผู้ผู้ดูแลลำบ้านอีสานคำก่อนมาบารมีจ้าใส่หูมุงเมืองประเทืองดานดินแดนดังแม่นเมืองฟ้า เอิงเอิง ว่าถึงองค์ พญาศรีสัตนาคราช ฤทธิเดชองอาจปราดเปรื่องว่าเรื่องสี อานุภาพสนั่นขจรดอนแดนแสนทวี ทั้งกา หารชาญชัยศรีบารมีก็ดีงาม ผู้ เขตคามลือเรื่องน้ำบ่ยามบิน ยายยนยิน องค์พระองค์หา สะออนองค์แห่งนาคาพญาศรีสัตนา ด้วย ฤทธาเรื่องลาโลกาแดน มา ปาบแกงใสแสงแงงส่องยองยองเหลื่อมองค์เจ้าพ่อพญา นาคาทานผิวพันงามสง่าองค์พิทัทราเจ้าแจ่มแจ้งสองสีเก่าเสียนีบารมีเผยแผ่อีกถึงปีสาแท้ปาเปลวศึกหายไข่ต่อท่านองค์ดำแสนผู้ฉลาดสะอาดชมประลมเนื้อดังแก้วแก่นคำล้วนดีลำคุณธรรมน้อมใสมีหอกคำปลายเพชรไว้เคียงคู่อยู่บ่เศร้าองค์ขวนเจ้ากาแกงกายาปาปิชานานาว่องไว้แต่เดิมเข้าองค์พญาเจ้ายาสมันกะสองสากายาเขียวน้ำเงินสีแสมซ่อนใน ตาห้อนสีแดงแง่งซองมีพลังปกป้องอาณาเขตและฝูงไม้มาดมุ่งผดุงต่อความดีหานาทีปีชาต่อตีบ่มียานคันตาสีทานที่ว่านาคใหญ่มีใจเดียวฮักแท้ศรัทธาตั้งต่อแน่นแสนสง่าลำกายกำดังดินทวินในความดีผู้คงดำรงไว้ อาวุธไฟขวนฟ้าเคียงคู่อารมณ์ดูโหดหายใจห้อนอยู่สุยามยุติธรรมลำบ่มีตำเสียสีองค์พญาคันตสี นบชุลี ยอ น้อม สวงสักกาองค์นาคาธิบดีน้อมนำวาจีกล่าวธุลีขอพรสวงสิบอนด้วยพรอันเมตตา ข้าจะนำมาลาธูปเทียนบูชาขอบุญบารมี บันดาลพรชัยศรีเจ้าแห่งวารีทวงเก้าปะเจ้าราสำราญยืนยาวมันชั่วการนานไปรุ่งเรืองวิไลผ่องใสนิรันดร์กาณอุทยานนาควัตพิพัฒน์ร่มเย็นเป็นสีดีงามล้วนเลิศล้ำใจยาบารมีล้วนเลิศล้ำใจยาบารมี
รำของจริงเราก็นะรำถวายองค์ปู่นะ เปิดบท บนโอม โอม ครับ ที่สวยงามมากครับ
ที่เรียบร้อยนะครับกับการรำ
ส่งหัวใจ
เสร็จพิธีแล้วนะครับเสร็จพิธีแล้วนะครับเป็นการรำถวายองค์พระพรหมนะครับผม นะครับก็เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
พญานาค
ทำของปู่ปาริจิตนะคะ